สวัสดีและทักทายพี่น้องครับผม ทักทายในช่วงสายๆของวันอาทิตย์ที่ 11 วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 นะครับ ทักทายพี่น้องทุกท่าน เช้าวันนี้ก็เช่นเคยครับ วันนี้ก็ได้นำน้ำหมักมานะครับ พบเจอกับบ่าวยุทธก็จะเป็นในช่วงของ <laughs> ในเรื่องของการเกษตรเนาะพี่น้อง เป็นช่องเป็นบ้านที่ทำเกี่ยวกับการเกษตร ที่พี่น้องสามารถนำไปประยุกต์ใช้ ซึ่งการเกษตรเนี่ยมันอยู่ติดตัวเราตั้งแต่เกิดเนาะ การเกษตร ปัจจัยสี่นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ อาหารนะครับก็มาจากการเกษตร ที่อยู่อาศัย ก็ต้องอาศัยการเกษตรเหมือนกัน ก็คือพวกกลุ่มพืชนะครับ ที่จะทำเป็นโครงสร้างในการทำที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค ก็จะมาจากการทำเกษตรเหมือนกันนะเครื่องนุ่งห่มปัจจัยสี่เครื่องนุ่งห่มก็ต้องมาจากการเกษตรเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างก็คือปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราต้องพึ่งปัจจัยสี่เป็นพื้นฐานนะครับสวัสดีครับไอกรคนลาดพร้าวสวัสดีย้อนหลังวันเด็กเมื่อวานไอกร <laughs> สวัสดีครับผมพี่บ่าวยุทธสวัสดีครับผม ช่วงนี้เสร็จจากภารกิจที่ผมไปชัยภูมิไปเทพสถิตอำเภอเทพสถิตแล้วก็ไปศูนย์วิสาหกิจชุมชนเนาะเริ่มตั้งแต่ศูนย์วิสาหกิจชุมชนดินน้ำลมไฟสะอาดจังหวัดลพบุรีนะก็ต้องมาส่งน้ำมันให้กับพี่น้องนะครับเดี๋ยวพูดถึงก่อนในเรื่องของปัจจัยสี่ก่อนพี่น้องปัจจัยสี่เนี่ยเป็นพื้นฐานหลักๆเริ่มต้นที่มนุษย์หรือว่าเราเนี่ยนะคนบนโลกใบนี้จะต้องพึ่งพาอาศัยหนึ่งก็คืออาหาร อย่างที่บ่าวยุทธเล่าให้ฟังอาหารก็เป็นปัจจัยสี่เป็นปัจจัยหลัก อาหาร ยารักษาโรคเครื่องนุ่มห่ม แล้วก็ที่อยู่อาศัย มันมีเพิ่มเติมเข้ามาอีกหลายอย่างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะปัจจัยสี่มันก็แตกแขนงแยกออกไปอีกนะพี่น้องว่าเรา จะต้องพึ่งพาตรงไหนบ้างอย่างเช่นอากาศอย่างเงี้ยก็มาจาก การปลูกพืชการปลูกต้นไม้ การอาศัยโลกของเรานี่แหละ เนาะ ช่องบ่าวยุทธกับ ช่องบ่าวยุทธก็จะทำในเรื่องของการ ทำการเกษตรเด้อพี่น้องเด้อ ทำกรรมการเกษตร เกษตรเชิงประยุกต์ครับผม ประยุกต์อะไรบ้างประยุกต์ในเรื่องทั้งหมดที่อยู่ในโลกใบนี้ประยุกต์ในสิ่งที่พี่น้องมี นะครับ ประยุกต์ทุกอย่างมารวมกันประยุกต์ทั้งความรู้ประยุกต์ทั้ง สถานการณ์ภูมิภาคบริบทพื้นที่ ต่างๆนะครับ ที่เราจะนำมาประยุกต์ ร่วมกันในการทำการเกษตร นะพี่น้องก็ ทำเกษตรก็มีหลายแบบ ทำเป็นแบบ ฝึกรู้เรียนรู้ นะทำเกษตรฝึกรู้เรียนรู้ทำเพื่อเป็นธุรกิจทำเพื่อเป็น ปลูกอยู่ปลูกกินทำเพื่อ